คุณจะทำยังไง ถ้าไอเดียสุดบ้าของคุณกำลังจะพาคนทั้งทีมไปตาย แล้วทางรอดเดียวคือต้องเอาชีวิตตัวเองเข้าแลก นี่คือเรื่องของชายคนหนึ่งที่เดิมพันที่หัวของตัวเอง เพื่อเปลี่ยนแผนที่โลกไปตลอดกาล ลองว้าไปอยู่บนเรือไม้ผุๆกลางทะเลเมื่อห้าร้อยปีก่อน กลิ่นที่ต้องเจอคือเค็ม เหม็นเปรี้ยว เหงื่อ และความกลัวที่อัดแน่น น้ำจืดก็รสชาติเหมือนน้ำมาล้างเท้า บิสกิตก็แข็งจนฟันแทบหัก นี่คือสภาพของลูกเรือที่ลอยเท้งเต้งมาสองเดือนเต็ม ส่วนกัปตันน่ะเหรอ เอาแต่ชี้ไปข้างหน้าแล้วบอกว่า ใกล้ถึงแล้วน่า คริสโตเฟอร์ โคลัมบัส หมอนี่ไม่ใช่แค่กัปตันเรือ แต่คือสุดยอดสตาร์ทอัพที่ pitch ไอเดียโลกกลมจนได้เงินทุนเอามาเผาเล่นกลางทะเล ในสายตาลูกเรือตอนนี้ ไอ้กัปตันนี่แม่งเมา เมาความฝันตัวเอง พวกเขามองหน้ากันแล้วรู้กัน สายตาที่บอกว่า คืนนี้แหละ ได้เวลาเปลี่ยนกัปตันกันแล้วเว้ย สภาพของสตาร์ทอัพที่เงินทุนใกล้หมด ทีมงานกำลังจะรุมประชาทัณฑ์ ซี อี โอ แต่โคลัมบัสไม่ได้แค่อยากรวย เขาอยากเป็นตำนาน ความฝันอันยิ่งใหญ่ปะทะกับคมดาบที่รออยู่ตรงหน้า และแล้ววินาทีที่ทีมงานหมดความอดทนก็มาถึง กลุ่มลูกเรือเดินเข้ามาล้อมโคลัมบัสไว้ บรรยากาศอย่างกับในหนัง คนหนึ่งชักมีดขึ้นมา และพูดเสียงเย็น กัปตัน เลือกเอา จะหันเรือกลับไปดีๆ หรือจะให้พวกกูเอาหัวมึงไปแขวนไว้ที่หัวเรือ อีโก้ที่ค้ำคอปะทะกับคมมีดที่จ่อคอหอย แต่แทนที่จะกลัว โคลัมบัสกลับสวนด้วยข้อเสนอที่บ้าที่สุด โคลัมบัสตะโกนลั่น ขอเวลาแค่สามวัน ถ้าในสามวันนี้ยังไม่เจอแผ่นดิน ไม่ต้องเปลืองแรงก่อกบฏเลย เอาหัวกูไปตัดได้เลย เชี่ย ดีลด้วยชีวิตตัวเอง พวกกบฏมองหน้ากัน เออ แฟร์ดีนี่หว่า ก็เลยตกลง อารมณ์เหมือนสั่งของออนไลน์แล้วแอปบอก อีกสามนาทีถึง แต่ผ่านไปครึ่งชั่วโมงไรเดอร์ก็ยังไม่โผล่ ไอ้สามวันของโคลัมบัสอ่ะ ก็คือ feel นั้นเลย โคตรวัดใจ คืนสุดท้ายมาถึง ลูกเรือเริ่มลับมีดรอ และแล้วเสียงสวรรค์ตะโกนลงมาจากยอดเสา แผ่นดิน กูเห็นแผ่นดินแล้วเว้ย วินาทีนั้นเรือแทบแตก เดี๋ยวก่อน หยุดเรื่องไว้ตรงนี้แป๊บ คุณคิดว่าคนปกติที่ไหนจะเอาชีวิตตัวเองมาเดิมพันง่ายๆแบบนี้ วินาทีนั้นในหัวของโคลัมบัสมีอะไรทำงานอยู่บ้าง หนึ่งคือความเสียดายขั้นสุด เขามาไกลเกินกว่าจะกลับไปมือเปล่าแล้ว เงินทุน ชื่อเสียง เวลาที่เสียไป ถ้ากลับไปตอนนี้ทุกอย่างเท่ากับศูนย์ ในใจเขาก็คงคิดว่ากลับไปก็โดนตราหน้าว่าเป็นแค่ไอ้ขี้โม้ สู้ตายเอาดาบหน้าให้มันจบๆไปเลยดีกว่า สอง คือความเชื่อมั่นระดับศาสดา หมอเนี่ยเมาไอเดียตัวเองจริงๆ ในหัวของเขาแผ่นดินมันไม่ได้อาจจะมี แต่มันต้องมี เขาเชื่อในแผนที่และการคำนวณของเขาอย่างสุดหัวใจ นี่ไม่ใช่การพนันสำหรับเขา แต่มันคือการรอคอยสิ่งที่ต้องเกิดอยู่แล้ว และ สาม นี่คือจิตวิทยาขั้นเทพ เขาไม่ได้ร้องขอ แต่เขายื่นดีลที่ลูกเรือปฏิเสธไม่ได้ มันคือการโชว์ให้เห็นว่า กูมั่นใจเบอร์นี้เลยนะ พวกมึงอ่ะ กล้าเดิมพันกับกูไหม เขายกระดับเดิมพันจนสูงลิบ จนลูกเรือรู้สึกว่า เออ ถ้ามันกล้าขนาดเนี้ย ลองดูอีกสักตั้งก็ไม่เสียหาย เห็นไหม ภายใต้ความบ้าคลั่ง มันคือการคำนวณที่เฉียบคม และการคำนวณนั้นกำลังจะให้ผลลัพธ์ที่เปลี่ยนโลก เขาใช้หัวของตัวเองเป็นเครื่องมือเปลี่ยนใจทีมที่แตก ให้กลับมาฮึดสู้อีกครั้ง การเดิมพันบ้าๆนั่นทำให้เขาเจอแจ็คพอตที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ มันคือการเปิดประตูสู่โลกใหม่ที่เปลี่ยนทุกอย่าง ทั้งการเมือง เศรษฐกิจ สงคราม ยันอาหารบนโต๊ะเรา ประวัติศาสตร์โลกถูกเขียนขึ้นใหม่ เพราะการตัดสินใจในสามวันนั้น แต่ถ้า ถ้าวันนั้นโคลัมบัสใจเสาะ บอกลูกเรือว่า จ้า กลับก็กลับ ปาร์ตี้จบ เขากลับสเปนไปเป็นแค่ไอ้ขี้โม้ ส่วนอเมริกาก็ยังอยู่ตรงนั้น แต่แค่ไม่มีใครไปเจอ บางทีชาติอื่นอาจจะเจอแทน อาจจะเป็นโปรตุเกส หรือเรือจากจีน คิดภาพดิ คนนิวยอร์กอาจจะกินติ่มซำเป็นมื้อเช้า แล้วก็ด่ากันเป็นภาษาตุรกีก็ได้ ทั้งหมดนี้อาจเปลี่ยนไปเพราะคนคนเดียว ยอมแพ้เร็วไป เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ชีวิตแม่งก็เหมือนกับการล่องเรือนี่แหละ เราทุกคนมีโปรเจกต์ที่เราทุ่มสุดตัว แต่บางทีมันก็ท้อจนอยากเท อยากหันหลังกลับไปใช้ชีวิตง่ายๆ แต่เรื่องของโคลัมบัสตะโกนใส่หน้าเราว่า เฮ้ย มึงอาจจะอยู่ห่างจากขุมทรัพย์แค่สามวันก็ได้นะเว้ย มันคือการสควอตแบบอีกทีสิวะ ทั้งที่ขาจะหลุด บางทีไอ้ความดื้อด้านที่จะไปต่ออีกนิดนี่แหละ คือสิ่งเดียวที่กั้นเราจากความสำเร็จที่โคตรยิ่งใหญ่ ทีนี้ตาคุณขอเรื่องที่พีคที่สุดในชีวิตคุณหน่อย ตอนที่คุณกำลังจะเททุกอย่างทิ้งแล้วแท้ๆ แต่ดันมีเสียงในหัวบอกว่า อีกนิดดิวะ แล้วผลลัพธ์มันก็พลิกกลับมาชนะเฉยเลย เรื่องอะไร จัดมาในคอมเมนต์เลย